สวัสดีวันจันทร์เดือน 3 ปีมะโรง ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในวันจันทร์ช่วงเช้าและวันจันทร์ช่วงเย็น จะบอกว่าวันนี้ตัวเราจะได้พบเจอกับเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดใจ จะมีเหตุเสียเงินเสียทองเพราะเพื่อนพี่น้องอย่างไม่คาดคิด ส่วนบางท่านที่มีคู่ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการมีเวลาส่วนตัวมากเป็นพิเศษ และช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 7:31 น.ถึงเวลา 9 นาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน 22:31 น.ถึงเวลา 24 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เข้าครองยาม เป็นยามสี ในช่วงเวลานี้เหมาะจะจัดการเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน จัดการเรื่องสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์มรดกให้กับลูกหลาน หรือบางท่านจะได้ที่ทาง บางคนได้ลูกน้องใหม่เข้ามาช่วยงาน หรือได้งานใหม่ได้เซ็นสัญญาจ้างงาน ที่อาจจะได้มาแบบไม่คาดฝันมาก่อน และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 13:31 น.ถึงเวลา 15 นาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน 19:31 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เข้าครองยาม เป็นยามมนตรี ในช่วงเวลานี้เราจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ สตรี ญาติพี่น้องในเรื่องของอาชีพการงาน การแสวงหารายได้และผลประโยชน์ และการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ และช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 10:31 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน 21:01 น.ถึงเวลา 22:30 น.เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารเข้าครองยาม เป็นยามอายุ ในยามนี้จะเดือดร้อนเหน็ดเหนื่อยเสียหายเพราะคนอื่น มีเรื่องต้องเดินทางออกไปทำธุระข้างนอก ก็ให้ระวังเครื่องยนต์มีปัญหา และในช่วงเวลานี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ อาจจะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยได้ กล้ามเนื้ออักเสบ หรืออาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศ และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับในวันนี้ คือเวลา 12:01 น.ถึงเวลา 13:30 น.และช่วงเวลากลางคืน 1:31 น.ถึงเวลา 3 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์เข้าครองยาม เป็นยามกาลกินี ในช่วงเวลานี้การงานการเงินจะติดขัดเสียหาย มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่อยู่อาศัย ระบบไฟฟ้าบ้าน หรือที่ทำงานจะมีปัญหา ญาติผู้ใหญ่อาจจะเกิดเจ็บป่วยได้ ให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพ และจะกระทำการใดๆ ก็อย่าทำด้วยความรีบร้อนจนเกินเหตุ เพราะอาจจะทำให้เสียหายและเสียทรัพย์ได้ และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรเป็นจุลจักรในราศีมังกร ดาวศุกร์จรเป็นมหาอุดร่วมกับดาวราหู และเล่นกับดาวเกต จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเชื่อ พิธีกรรม ความรักความหลงและความลวง จึงไม่ควรไว้ใจทางวางใจคน และในวันที่ 13 ถึงวันที่ 28 เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรเป็นประเกษตร ร่วมกับดาวพุธและดาวเสาร์ จะเกิดการวางแผนเพื่อการเดินทาง การวางแผนเพื่อการใช้จ่าย และช่วงเวลานี้ให้ระวังในเรื่องของคำพูด เอกสาร การติดต่อสื่อสาร จะกระทำการใดๆก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบ ช้าๆจะได้พาเล่มงาม และสำหรับท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 065 503 1159 สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกห้อง VIP ผู้ร่วมกลุ่มสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจดวงชะตาประจำเดือน และยังมีตัวเลขแห่งการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน ติดต่อสอบถามเพื่อร่วมกลุ่มมหาลาภ VIP ได้ที่แอดมินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ